वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิปวิดีโอหนึ่งในสิบสองราศีประจำปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีสิงห์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ รอยยิ้มคือประตูแห่งความสุข ทุกก้าวเดิน ไม่ว่ายากดีมีจน เป็นบ่าว เป็น เอ่อ ขอโทษค่ะ เป็นบ่าว เป็นนาย ทุกชีวิตย่อมการความสุขความสำเร็จ เราจะทำอย่างไรที่เราจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคสู่ความสำเร็จ เพราะศรัทธาหาใช่ความงมงาย ศรัทธาคือความเชื่อมั่น ก้าวเดินไปด้วยหลักการของตัวเราเอง จิตที่มีสติจะนำทางให้เราก้าวผ่านพ้นอุปสรรค ปีที่ผ่านมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มหาเดวีเชื่อว่าทุกคนเจออุปสรรค แต่จะมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับสถานะของแต่ละคน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราจะมีชัยชนะเหนืออุปสรรคต่างๆ พบกับความสุขความสำเร็จไปด้วยกันนะคะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีสิงห์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่ว่าจะเป็นการงาน ไม่ว่าจะเป็นการเงิน ไม่ว่าจะเป็นความรัก จะเป็นอย่างไร เรามาติดตามฟังรับชมรับฟังกันค่ะ จะมีโชคลาภ สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์ มีโชคมีลาภ ถูกรางวัลใหญ่ลอตเตอรี่ โชคลาภอยู่ในมือของชาวราศีสิงห์ค่ะ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง คือเงินฟลุกๆมันตีไปได้หลายอย่าง เช่นการถูกหวย รวยหุ้น หรือบางทีคนที่หยิบยืมเงินเราไป เราไม่คิดว่าจะได้เงินละ แล้วเราก็ได้เข้ามา เป็นโชคฟลุกๆที่คุณจะได้เข้ามาค่ะ สิ่งที่หวังที่สุดคือความรัก ครอบครัว ความสุข สมบูรณ์ สิ่งที่หวังที่สุดในใจของชาวราศีสิงห์ คนโสดก็อยากจะมีครอบครัว คนที่มีครอบครัวแล้วก็อยากประคองความรักคู่ครองไปให้ถึงฝั่งฝัน เพื่อพบกับความโชคดี การงานจะมีเกณฑ์การเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนเงินเดือน การงานจะไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น หากใครที่คิดที่อยากจะมีกิจการของตัวเอง เป็นไปได้ที่ปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ คุณจะได้เป็นเจ้าของกิจการค่ะ หรือใครที่จะไปคิด การสอบการแข่งขันจะประสบความสำเร็จ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการบรรจุเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ การเงินจะมีเข้ามาไม่ขาดมือ อาจจะได้ทั้งโชคลาภและเงินที่ลงทุนไว้ทำไว้กำลังจะตอบแทนกลับมาให้คุณค่ะ การงานจะประสบความสำเร็จ การร่วมหุ้นลงทุน การทำกิจการขยายกิจการ ปีนี้เป็นปีที่ดีของชาวราศีสิงห์ การงานจะประสบความสำเร็จใครที่เป็นลูกจ้างก็อาจจะได้ขึ้นเงินเดือนเลื่อนขั้น ใครที่เป็นเจ้าของกิจการก็อาจจะได้ขยับขยายกิจการ หรือถ้าใครที่อยากจะเริ่มต้นกิจการ คุณก็จะได้เป็นเจ้าของค่ะ ฟันธงสรุปการงานประสบความสำเร็จค่ะ แต่ความรักช่วงนี้คนโสดจะมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน แต่หากใครที่มีคู่อยู่แล้ว ระมัดระวังมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน อย่างที่มหาเดวีบอก ช่วงนี้ชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่จะแบบเหมือนอยากประคองความรักครอบครัวให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค คุณจะผ่านพ้นอุปสรรคนั้นไปอยู่ค่ะ เพื่อที่จะได้ครอบครัวที่สุขสมบูรณ์ ระมัดระวังคนคิดร้าย ใส่ร้ายป้ายสี คิดไม่ดี มารร้าย ของไม่ดี สิ่งไม่ดี เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันพัวปนกับตัวคุณค่ะ แต่จะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูคอยช่วยเหลือ ญาติผู้ใหญ่หัวหน้างาน คุณอาจจะเพิ่งรู้จักหรือรู้จักกันมานานแล้ว บุคคลคนนี้จะคอยช่วยเหลือสนับสนุน แก้ไขคลี่คลายอุปสรรค ขอโทษค่ะ อุปสรรคปัญหาให้กับคุณค่ะ ลูก บุตรบริวาร คนอายุน้อยจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้ คุณอาจจะมีการตั้งท้องมีบุตร หรือคุณจะได้โชคจากบุตรจากบริวาร สิ่งดีๆกำลังจะมีเข้ามาค่ะ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน หรือคนที่คุณหมายมั่นปั้นมือเอาไว้ จะนำความรักมาให้กับคุณค่ะ หรือคนที่คิดไว้ว่า เอ๊ะ คนนี้เขามีใจให้กับเราไหมเนาะ เขาค่อนข้างที่จะมีใจให้กับคุณค่ะ คนโสดมีเกณฑ์ได้เฮกับความรักค่ะ ระมัดระวังการทะเลาะวิวาท มีปากมีเสียงเกิดขึ้น การทะเลาะเบาะแว้ง มีปากมีเสียง รถไฟชนกัน ความลับรั่วไหล สิ่งที่เก็บงำไว้นานถูกเปิดเผย ก็ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ สิ่งที่หวังเหมือนหมากับดวงจันทร์ หวังอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่แล้วความหวังความฝันนั้นมันเหมือนไกลเกินไปที่จะเป็นไปได้ ก็อย่างที่บอกเนาะ หากคนเราได้ทุกอย่างอย่างที่ใจปรารถนา เราจะเอาไปไว้เก็บ เราจะเอาไปเก็บไว้ที่ไหน เพราะฉะนั้นคนเรามันก็มีผิดหวังบ้าง มีสมหวังบ้าง แต่ขอให้เป็นความสมหวังมากกว่าผิดหวัง เพียงเท่านี้ใจของเราก็เป็นสุขได้ค่ะ ช่วงนี้ดวงดาวที่โดดเด่นอาจจะได้พบปะผู้คนได้พบเจอผู้คนเป็นที่จุดสนใจ และสิ่งที่คุณคิดไว้แม้จะยาวนานมันจะยังไม่สำเร็จ แต่เชื่อเถอะค่ะ ในวันหนึ่งคุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะได้โชคจากทางไกล คนทางไกลจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณ อาจจะเป็นเอ่อคุณ ที่มีคนรักอยู่ที่ทางไกลจะได้โชคได้เงินจากทางไกล เป็นโชคจากทางไกลค่ะ แม้จะมีอุปสรรค แม้จะมีปัญหา ทุกอย่างจะแก้ไขคลี่คลายไปได้ ทำให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากหญิงสูงวัย หญิงสูงวัยจะอุปถัมภ์ค้ำชู อาจจะเป็นแม่เป็นป้า เป็นพี่ที่เป็นผู้หญิงจะช่วยเหลือให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค ไม่ว่าจะเป็นการงาน ไม่ว่าจะเป็นการเงิน ไม่ว่าจะเป็นความรักค่ะ จะได้เดินทางไกล เกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง ขึ้นเหนือ ล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอ หรือเกณฑ์การเดินทางไกลต่างประเทศก็เป็นไปได้ค่ะ ช่วงนี้ชาวราศีสิงห์จะปรับเปลี่ยนดวงชะตาไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น แม้ปีที่ผ่านมาจะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้ม เป็นเรื่องที่ทุนต้องชดใช้ แต่ปีนี้ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิ่งดีๆกำลังจะมีเข้ามาค่ะ ระมัดระวังการโดนหักหลัง โดนแทงข้างหลัง อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนจะจนใจเอง บาง เอ่อ ขอโทษค่ะ บางครั้งคนที่เราคิดว่าเขาดีกับเรา แต่บางทีเมื่อมีผลประโยชน์เข้ามา หรือมีสิ่งที่กระตุ้นอะไรในบางอย่าง หรือความอยากความต้องการ มันก็อาจจะหักเหได้ เพราะฉะนั้นระมัดระวังไว้แต่อย่าระแวงค่ะ เพราะจะทำให้เราไม่มีความสุขค่ะ กลุ้มใจ ทุกข์ใจ เป็นกังวลใจ มีบางสิ่งบางอย่างที่มันค้างค้าง ขอให้คุณเคลียร์ใจค่ะ แล้วคุณจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ แม้จะมีอุปสรรคปัญหา แม้จะมีสิ่งที่ไม่ดีเข้ามา คุณก็จะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นคลี่คลายไปได้ค่ะ จะได้เงินก้อน เงินตกเบิก เงินจากธนาคาร เงินจากแหล่งเงิน เงินจากสถาบันการเงิน เงินจากการแลกเปลี่ยนบางอย่างแล้วได้เงินเข้ามา เงินก้อนกำลังจะเข้ามาในมือนะคะ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน แม้ใครที่มีคู่อยู่แล้ว แม้จะมีปัญหาละหองละแหง ก็ขอให้คุณระมัดระวังหัวใจไว้ด้วยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ล่อแหลม มันเป็นช่วงที่หัวใจแห่งความเจ็บปวด การทะเลาะวิวาท มีปากมีเสียง มือที่สามเกณฑ์ความห่างเหิน การพลัดพราก การจากลาจากคนที่คุณรัก ความผิดหวังล่มสลาย สิ่งที่คิดไว้ไม่เป็นดังใจ คิดไว้แปลนไว้แต่ไม่เป็นดังใจค่ะ ขอให้ระมัดระวังด้วย การงานแม้จะสูงรุมเร้า มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ไม่ว่างานราช ไม่ว่างานหลวง แต่ช่วงนี้คุณจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นคลี่คลายไปได้ค่ะ เรามาดูสรุปกันสำหรับชาวราศีสิงห์ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ เกณฑ์การเงิน เกณฑ์การเงินค่อนข้างมีโชคค่ะ สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์ มีโชคมีลาภ เงินจากโชคลาภ เงินจากทางไกล เงินจากแหล่งเงิน เงินจากสถาบันการเงิน การเงินของชาวราศีสิงห์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่อนข้างดีค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน อาจจะมีอุปสรรคปัญหาบ้าง เอ่อ เรื่องนู้นเรื่องนี้ของบริวาร แต่ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ การทำกิจการใหม่ๆ การเริ่มต้นกิจการใหม่ๆสำเร็จ การสอบการแข่งขันในหน่วยราชการมีเกณฑ์บรรจุแต่งตั้งดีค่ะ การงานก็ค่อนข้างดี เพียงให้ระมัดระวังเรื่องของความรัก ชาวราศีสิงห์ระมัดระวังเรื่องของความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ แต่คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ หรือคนที่คุณมั่นหมายตั้งตารอจะมีความสุขสมเร็จสมปรารถนาค่ะ แต่ใครที่มีคู่ระมัดระวัง การทะเลาะวิวาท มีปากมีเสียง มือที่สามเข้ามาทำให้ความรักห่างเหินแตกแยก ขอให้ระมัดระวังนะคะ ปีนี้เป็นปีขององค์พระศิวะ หากคุณอยากผ่านพ้นอุปสรรค หากคุณอยากก้าวผ่านพ้นสิ่งไม่ดี ขอให้คุณบูชาองค์พระศิวะ แล้วพระองค์จะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค พรที่ร้องขอต่อพระองค์ พระองค์จะประทานพรให้คุณค่ะ การเดินทางไกลต่างประเทศปลอดภัยดี แต่สุขภาพระมัดระวังความอ่อนเพลีย ไม่สบายเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ ปวดเนื้อปวดตัวค่ะ สรุปครบแล้วสำหรับชาวราศีสิงห์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกครั้งสำหรับการทำนาย ทุกครั้งสำหรับการปล่อยคลิปวิดีโอ มหาเทวีตั้งใจเป็นอย่างยิ่ง หวังเพื่อให้ทุกคนรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม เพียงฟังแล้วทำความเข้าใจ แล้วเราจะมีสติในการตัดสินใจ มีสติในการใช้ชีวิต ขอให้ทุกท่านมีความสุขความสำเร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ขอบคุณค่ะ